ขณะนี้อาตมากำลังยืนอยู่ กลางทะเลสาบเล็กๆแห่งหนึ่ง ภายในทะเลสาบนั้น ก็มีนกอาศัยอยู่หลายชนิด ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็มีนกนางนวลจำนวนหนึ่ง แล้วก็มี เป็ด ชนิดต่างๆซึ่งกำลังว่ายน้ำเล่นกันอย่าง มีความสนุกสนาน จะเห็นได้ว่าที่นกต่างๆมาอยู่ที่นี่ เป็ด มาอาศัย ก็เนื่องมาจากว่า มันมีน้ำนั่นเอง ทีนี้ถ้าเปรียบถึงตัวธรรมะ เราก็จะเปรียบว่าณที่ไหนคนมีน้ำใจ ก็จะมีมิตรมีบริวาร มีเพื่อนฝูง มาอยู่อาศัยด้วยกัน อันนี้มีปลาก็อยู่ในน้ำ นกก็อยู่ในน้ำนกยาง จำนวนหนึ่งอยู่ในน้ำนกนางนวล แล้วก็เป็ด ต่างฝ่ายต่างก็มาอาศัยน้ำตรงนี้ แล้วก็ทำหน้าที่ของตนเรียกว่าอยู่ในน้ำอย่างมีความสุข แล้วก็ไม่เบียดเบียนกัน จะเห็นได้ว่านกก็เป็นอีกพันหนึ่ง เป็ดนี่ก็เป็นอีกพันหนึ่ง แล้วก็ นกยางก็เป็นอีกพันหนึ่งนกอื่นๆก็เป็นอีกพันหนึ่ง แต่ว่า ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่หาความสุข มาตรงนี้ก็คือมาหาความสุขกัน เป็ดก็วิ่งเล่นไล่กันอย่างสนุกสนาน ฝ่ายนกนางนวลก็ พักผ่อนเต็มที่ <laughs> ดูท่าทางบนโป๊ะโน้นนะพักผ่อนเต็มที่ต่างก็มีจุดประสงค์กัน แล้วเขาก็ไม่มีกิเลสกันนะไม่โกรธ นกนางนวลไม่ได้บอกว่าไอ้เป็ดนี่มันดังชิบหายเลยเว้ย <laughs> แล้วไล่จิกเป็ดไม่มีเอาเธอก็หาความสุขไปสิ เธอเล่นได้เธอเล่นอย่างมีความสุขแล้วก็ฉันก็จะหลับอย่างมีความสุข อันนี้คือจริงๆโลกของสัตว์เนี่ยเขาอยู่ร่วมกันด้วยสันติ ที่ถ้าเรามาพูดถึงตัวธรรมะที่เป็นน้ำเนี่ย พระพุทธองค์ให้ธรรมะไว้สองคำหนึ่งขันติความอดทน สองเมตตาความรักที่ไม่มีความเกลียดหลงเหลือในจิตใจ ทีนี้ณที่ใด มนุษย์ใดหรือสัตว์ใด มีจิตใจที่มีความอดทน แล้วก็มีความเมตตาไม่เกลียดใคร ไม่เกลียดซึ่งกันและกันมนุษย์นั้นก็จะเป็นที่พักพิงอาศัยจะมีเพื่อนมาก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ากัลยาณมิตร ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรม หรือเรียกว่ากัลยาณมิตรคือทุกสิ่งที่จะนำไปสู่บรรลุธรรม มองง่ายๆก็คือว่า ถ้าเราไปเจอคนเมตตาน่ะ มันก็เหมือนบรรลุธรรมเลยคือเราก็เมตตาด้วย ถ้าเราอยู่กับคนที่มีความเมตตา และขณะเดียวกันก็ต้องมีความอดทนคนมีเมตตานี่ก็จะอดทน ดูคุณพ่อคุณแม่ของเราดูคุณแม่ก็แล้วกัน ลูกถ่ายใส่ ก็อดทนเพราะเมตตาต่อลูก ซักผ้าให้ลูกกี่ปีก็ไม่ทราบแม่ทนได้ ต้องป้อนข้าวให้ลูกกี่ปีก็นับไม่ถ้วนแม่ทนได้ จะต้อง เสียเงินจ่ายเงินส่งลูกให้เรียนกี่ปีก็ไม่ทราบทนได้ ต้องซักผ้านานเท่าไหร่ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนับไม่ถ้วนทนได้ ในลูกจะมีความทุกข์นำมาเล่าให้แม่ฟัง หรือบางคนถึงก็ติดคุกติดตารางแต่แม่ก็ไม่เคยละความเป็นผู้มีน้ำใจ ฉะนั้นถ้าเรากระโดดตุ้มลงไปในน้ำใจของคุณพ่อน้ำใจของคุณแม่น้ำใจครูบาอาจารย์อีกจำนวนมากอันแต่เป็นที่พักพิงของลูกศิษย์ เพื่อให้เกิดความสุขนั้นเปิดหัวใจออกมา ก็จะพบหนึ่งขันติมีความอดทนสามอย่างทนลำบากทนตรากตรำทนเจ็บใจ แล้วการที่สองก็คือมีความเมตตา unconditioned love ก็คือเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข most welcome มาเถิด เหมือนสถานที่นี้ก็เหมือนกันน้ำ ก็มีขันติกับเมตตา เป็ดจะวิ่งจะเล่นจะถ่ายเอาเต็มที่เลยนะ มันจึงมีความสุข แต่ถ้าหมายความว่าถ่ายปุ๊บชักดิ้นชักงอเนี่ยมันจะบอกว่าอย่ามาว่ายในนี้นะมันเป็นพิษแล้ว แต่นี่หมายความว่าน้ำแถวนี้มันไม่มีพิษ เล่นสนุกสนานจะอุจจาระอุจจาระไป หรือว่าจะหาอะไรกินแถวนี้ก็ได้เจอตะไคร่กินตะไคร่มันไม่มีพิษเพราะมันมีเมตตากับมีความอดทน ฉะนั้นในคนมีน้ำใจ ก็จะมีทนลำบากทนตรากตรำทนเจ็บใจ เพื่อประโยชน์ของบุคคลอื่น ฉะนั้นภายในหัวใจของคนมีน้ำใจ ก็จะต้องมีธรรมะนอนนิ่งอยู่สองประการคือหนึ่งเมตตารักแล้วทนได้ วันนี้ก็เอาธรรมะ เรื่องน้ำมาฝากท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ขออำนวยพรให้หัวใจทุกคนกลายเป็นน้ำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มีความรักไม่เกลียดใครเลยแต่ละวันตื่นเช้าขึ้นมาจะรักรักรักที่ไม่มีความเกลียดเจือปน หากจะต้องเกลียดใครก็ขอทนเอาไว้ว่าอย่างไงก็ไม่เกลียด <laughs> ต้องมีอดทนตามมา เมื่อมีทั้งรักมีทั้งเมตตา มีทั้งอดทนแล้ว ใจก็จะเปี่ยมด้วยน้ำใจที่สะอาดสว่างสงบ มีความสุขแก่ตนเองและ อำนวยความสุขให้แก่บุคคลอื่นทั้งหลายได้ ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณทุกท่านทุกคนเทอญ